ออกกำลังกายเสร็จแล้วป้าก็ชวนเรามาซื้อขนมฝากร้าน ร้านนี้เป็นร้านประจำอยู่หน้าสวนสัตว์โคราชนะคะ อาหารที่หลานๆชอบ ปู่ตีก็จะซื้อไปให้ตลอด ภารกิจประจำก็คือมาซื้อขนมให้หลาน ทุกรอบที่มาโคราชนะคะ วันนี้ก็ซื้อ jerhigh ขนมสติ๊กแล้วก็
เป็นไก่ใช่ไหม
หมูยอของน้องหมานะคะนี่มาถามราคา
มันเป็นรสนมอะค่ะ
อ๋อนี่ไม่ไม่ใช่ไก่
มาถามราคาแล้วก็มาถามว่า
ไม่ใช่
ไก่
เป็น
ค่ะ
ชิคเก้นเลย
สูตรไหนนะคะกับกับคนขายแล้วก็ไปเลือกหา หลานๆชอบมากเลยค่ะ jerhigh ก็ซื้อสองห่อใหญ่เลยนะคะวันนี้ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำนะคะ
เหลือแค่สองอย่าง
ที่ลูกชายมาซื้อประจำไปให้ลูกๆเขาสามตัวนะคะ
อืม
นี่เป็นถุงเล็ก
เวลาปู่มาทีไรก็จะมาซื้อจ่ายเงินให้ตลอด อันนี้ก็เป็นหมูยอของน้องหมานะคะเด็กๆชอบมากเลย
ไม่พอกิน อันนี้มันอะไร สาม สามอันร้อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นไส้กรอกเป็นฮอทดอก
มันมันซื้อเยอะแถมแถมอยู่อ่ะ
ไม่แถมค่ะก็คือ
นี่เป็นยี่ห้อ jerhigh เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็
สองร้อยสามสิบ
สติ๊กเจอไฮ
สองถุง ซื้ออาหารให้หลาน
สองห่อแล้วก็กำลังซื้อหมูยอสาม
สามแสบ
สามก้อนสามแท่งร้อยนะคะ ก็เต็มมือเลยคิดถึงข้าวปั้นจังเลย ก็มาจ่ายเงินแล้ว ปู่เปย์ให้ตลอดเลย
ชมพู่ลงไป
แบงค์พันเกือบหมดเลยนะคะวันนี
ร้อย
เอาอันนี้ด้วยกระถางหนึ่งค่ะ
้ ขอบคุณปู่ตีมากๆเลยสำหรับขนมน้องหมาสามตัว
ไว้ตั้งโชว์
เราก็ซื้อ
เอาเปลือกไว้
ข้าวสาลีงอกไปประดับ
ไปกองยากไปกอง
เดี๋ยวเอ่อ
บ้านหนึ่งกระถางสามสิบบาทด้วย
ต้นข้าวเดี๋ยวหนูบอกเพิ่มนะคะสามสิบบาท
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีบล็อก
อันนี้ก็หมดภารกิจในการซื้อขนมให้น้องหมานะคะ ก็เป็นภารกิจประจำของปู่ตีเลยค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเอากระถางไหนคะ